เบอร์กับสุขภาพ เบอร์นี้มีผลต่อสุขภาพไหมนะคะ เอ่อหลายศาสตร์หลายท่านนะคะ ก็จะชอบเก็บเขาจะมีสถิติการเก็บเรื่องเบอร์กับสุขภาพ ซึ่งส่วนตัวเราเองเนี่ย เรารู้จักคนหลายคนนะที่ใช้เบอร์ดี ก็ยังเป็นคนที่สุขภาพแย่ได้ คือเรามองว่าเบอร์มันมีผลต่ออลักษณะความคิด ลักษณะนิสัย แล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิต มันสามารถบ่งบอกได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไปจัดว่าแบบอ่ะมันจะทำให้สุขภาพดีหรือแย่เนี่ย เราว่ามันค่อนข้างลึกไป เราว่าเบอร์ไม่สามารถที่จะไปบอกได้ขนาดนั้นว่า อันนี้สำหรับตัวเราเองคนเดียวนะอ่ะเราว่าเบอร์มันไม่สามารถที่จะไปบอกได้ขนาดนั้นว่าแบบเฮ้ย คนใช้เบอร์นี้สุขภาพแย่นะ คนใช้เบอร์นี้สุขภาพดีนะ เรามองว่าทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับพฤติกรรมนะคะ ต่อให้คุณใช้เบอร์ดีพลังงานดีแค่ไหนเนี่ย ถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองอ่ะไม่กินอาหารตรงเวลาไม่นอนไม่นอนไม่นอนเต็มอิ่ม หรือไม่พักผ่อนไม่เพียงพอคุณก็ป่วยได้ เพราะฉะนั้นเบอร์มันไม่ได้ทำให้ใครสุขภาพดีหรือแย่นะ มันอยู่ที่พฤติกรรมของคนนั้น มันอยู่ที่กรรมของคนคนนั้นเองนะคะ
คือถ้าเราจะไปเชื่อแบบนั้นน่ะ โอ้โห ถ้าเกิดเบอร์มันจะทำให้ใครสุขภาพดีนะ ก็ไม่ต้องใส่แมสละ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปกินยาละ ไม่ต้องซื้อยาละ เปลี่ยนแค่เบอร์นี่แหละ ใช่ปะล่ะ มัน มันก็ไม่ใช่เรื่องอะเนาะ คือหมายถึงว่า เอ่อ ในความเป็นจริงอะ มัน มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้
เอ่อแต่ถามว่าเบอร์เนี่ยมีปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เราแบบสุขภาพดีหรือแย่ไหม ต้องบอกว่าปัจจัยกระตุ้นนะ ไม่ได้บอกว่าทำให้นะ ปัจจัยกระตุ้นหมายถึงว่าบางเบอร์เนี่ยมันเป็นเบอร์ชอบกินชอบเที่ยวชอบใช้ชีวิตใช่ไหมอ่ะเราก็มามองเปรียบเทียบว่าคนที่ชอบเที่ยวคนที่ชอบดื่มคนที่ชอบทำอะไรตอนกลางคืนหรือทำงานหนักเนี่ยรับรองคนที่เป็นแบบนี้คนที่เครียดคนที่ทำงานหนักคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอแน่นอนอยู่แล้วว่าลักษณะพฤติกรรมแบบนี้สะสมไปเรื่อยๆมันทำให้กลายเป็นคนที่ป่วยอยู่แล้วถูกไหมฉะนั้นเบอร์มันมีแค่มันเป็นแค่ปัจจัยแนวโน้มนะคะมันไม่ได้แบบว่าจะบอกเฮ้ยคนใช้เบอร์นี้นี่ต้องเป็นโรคนั้นต้องเป็นโรคนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยแต่พฤติกรรมหรือปัจจัยที่ส่งเสริมที่ทำให้เป็นแบบนั้นได้อะมันมีอย่างที่บอกว่าเบอร์ใครที่เครียดเบอร์ใครที่ทำงานหนักแน่นอนคนที่ทำงานหนักคนที่เครียดมันก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคต่างๆได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ได้เครียดอยู่แล้วถูกไหมคะอ่ะเนี่ยเราแค่จะบอกว่ามันเป็นแค่ปัจจัยส่งเสริมอย่าไปคิดโอ้โหงมงายขนาดนั้นว่ามันจะแบบใช้เบอร์นี้ดีแล้วสุขภาพดีว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะใช้เบอร์ไหนคุณก็สุขภาพแย่บางคนใช้เบอร์สบายๆนอนทั้งวันอ่ะเป็นเส้นเอ็นเป็นเส้นทับประสาทอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อสันหลังอะไรนะทับประสาทกดประสาทอะไรสักอย่างเนี่ยเพราะว่านอนพักผ่อนเยอะเกินไปนอนเยอะเกินไปอย่างเงี้ยก็เป็นโรคได้เหมือนกันฉะนั้น การที่จะเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคเนี่ยขึ้นอยู่กับพฤติกรรม เป็นกรรมของคนคนนั้นมากกว่าพลังงานเบอร์เนาะโอเค ให้คิดแบบมาตรฐานแบบนี้นะคะ อย่าไปคิดอะไรที่มันแบบ โอ้ยดูแบบ อะไรลึกแบบลับลึกลับขนาดนั้นเนาะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ